ทุกคนครับคลิปนี้ผมนั้นได้อัดไปแล้วนะผมแต่ว่าพื้นที่ผมเต็มนะครับผมนั้นก็เลยเลือกที่จะลบส่วนส่วนแรกออกนะผมแล้วผมนั้นก็เหลือไว้แต่ส่วนสู้กับบอสนะครับผมซึ่งผมนั้นได้สำรวจไปแล้วนะผมแล้วผมนั้นก็ได้มาเจอกับบอสนะแต่ว่าพื้นที่มันเต็มครับผมผมนั้นก็เลยนั่นแหละตัดออกนะผมต้องขออภัยด้วยครับผมโอ้ยจะผ่านกี่โมงเนี่ยคุณเนี่ย อืม อืมโยกหลบด้วย ครั้งเดียวผ่านก็ดีนะ หลบทีเดียว มีพลาดพลาดอีก โอเคตายทีทีเดียวผ่าน หือ เป็นไรเป็นไร ลำลำลำเอื้อแตก เอออะไรอะไร อะไรคอนเสิร์ตแตกแอร์แตก เชี่ย กู คลิป กูถ่ายคลิปเต็มสองชั่วโมงติด เล่นกับมึงเนี่ยไปหนึ่งหนึ่งชั่วโมงขอระบายหน่อยเถอะตัดวีโอกูเต็มเฉยในเด็กเวน มึงก็ตบแม่งที ตีอ่ะกูจะผ่านสัน กูส้นตีนกู ทางไหนนะ อ๋อไม่ใช่ว่ะอ๋ออัน อันนี้ฮะ มันยังไม่ได้ตุยซันซันอยู่ไหมได้ยินเสียงอยู่ ช่างแม่งเถอะไปกว่า แม่งเสียดายเลยคลิป คลิปตอนตุยผมไม่มีเลย แล้วยังไงต่อวะ ไม่ใช่ว่ะ คนละทางเลยว่ะแป๊บนึง นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่า เดี๋ยวทีเด็กเวน อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือการเลือกขึ้นกับเลือกลง เออ เหนื่อยเหนื่อย เปิดมาจะไปเอาของใหม่ แป๊บนึง สามารถปีนขึ้นได้ด้วยเว้ยแล้วกูจะปีนทำไม ทางไหนวะจำไม่ได้นะ เอ้ย เมื่อกี้กว่าจะผ่านไอ้บอสต้นต้นตีที่นั่นสามสิบกว่าตัว เนี่ยต้องใช้อันนี้เพื่อเกาะ เฮ้ยลืมดู คุณนึกว่ามันเป็นทางแบบตรงไอ้เชี่ย อ๋อตายได้นะอ๋อตายไหม แต่ว่ามอน มอนบางตัวมันนี่ก็แค่แบบอยู่แบบของมันนะ เราเนี่ยไป เดี๋ยววะเรานี่ไปยุ่งกับมันเอง อะไรแดงแดงแดงเถือกเลย โอ้โห เพราะ ได้อันนี้ว่ะเอาว่าไออ่านั่นแหละ ได้ครบแล้ว กด V สามารถนี้ได้โอ้ยเจ็บเลยเจ็บมากเลย โอเค โอ้ยน่ารำคาญว่ะ โอ้บลาบลาบลา ทางไหนวะเอาตรงนี้เป็นของ เก็บไปก็ไม่น่าจะได้ช่วยอะไรนะแล้ว แล้วตอนนี้ อะไรอะ ก็น่ากลัว เอาเซฟได้โอโอเค แล้วผมนั้นขอไปดูวิธีการไปเอาไอ้สปสไปเดอร์แมนกับแป๊บนึง หงุดหงุดหงิดอืมแทงแม่งหนึ่งที เหมือนจำได้ต้องไปทางด้าน ใช่ปะวะ อ๋อ เอามาพี่เก็บไปทางนี้ ทางไหนวะ แป๊บเดี๋ยวผมขอไปดูคลิปสักแป๊บแป๊บหนึ่ง ไปขึ้น ที่ไหนเนี่ยอ๋อไม่เออเออเออใช่ตรงตรงนี้แหละจำได้แล้ว ไม่ต้องขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะระเบิดตู้มันเปล่ากลัวแล้วโอ้โห น่ากลัวสัตว์ อืม ไงต่อ ระเบิดตู้ม ตรงนี้แตกได้เอา พอโดนโดน ถ้าโดนนี่ก็ตาย ตายกูตาย ลืมไปมันไม่ใช่ไฟเอาแล้วกูเกิดแบบไกลเลยอ่ะดี อันนี้ปะโอ้ไอ้เหี้ยโดนสอง damage เฮ้ยมาไงโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย น่ารำคาญมันจะบินลงมาทำไมมันก็ปัดฝุ่นของมึงไปต่อไปสิ ขอขอขอเนาะ เออเออ เกือบ โอ้โห มันก็ยังเอาเอาแบบจากจากกูได้ ผ่านยัง โอ้ยไอ้เหี้ยจะตาย นี่นะ แล้วกูจะสู้มึงไงทางทางเล็กต้องหีแม่มึงเนี่ย โน่ เขาต้องขึ้นข้างบนอีก ทางไหนล่ะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าจำไม่ไม่ผิดอาจจะเป็นทางนี่ไงกูเจอแล้วโอ้แย่กูได้ทีไอ้สัตว์ ปังกู้คุ้ย เย้ได้พลังแล้วไอ้สัตว์เอ้ย มา โอ้โหกว่ากูจะได้ไอ้สัตว์เอ้ย ได้ที่สไปเดอร์แมนกด E นี่ไงสลิง สลิงกด กด E เออแป๊บเดี๋ยวผมขอไปปรับ ปรับปุ่มดีกว่า อีการมีคิวจบแค่นั้นละ นี่ไง เย้ได้ครับใหม่แล้วน้อง เออตายซะไอ้สัตว์ ชอบจริง สามารถล่องลอยเอ้ากดดิ อ๋อมันมีแบบ เวลาของมันอยู่ โอโอเคเฉยๆอยู่ ในเวลาฝึกซ้อมน้องนี่ ยังไม่ชินเลยวะ ก็ยังตาย กูยังไม่ชินเลยเอ้ย รอ รอ อ๋อถ้าเกิดอย่างนี้มันจะไม่รีให้ โอเคเข้าใจ กูจะให้ไปกี่โมง มันใช้ปุ่มอะ จริงๆแล้วกูใช้ นิ้วโป้งด้วยดีวะ เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้ไอ้เหี้ย โอเค ใช่วะ หรือไม่ใช่วะ อืม เออ ของดีมาสักด้วย ยังยังโดนอีกเหรอ โอ้โหย่ำกำม่อม เข้าไปโดน ย่ำย่ำกระหม่อมมาทางกูเฉย โอ้ตัวก็ใหญ่ยิบหายเลยกูกดแดบไม่ติดมันเป็นนี่เหี้ยอะไร หมดยังไอ้สัสโอเคหมดสักที ไปแล้วนะ กูเล่นจบเนี่ยกูจะพักแล้วกูสู้กับบอสก็นานพอแล้วโอ โอเคกูมานี่ ใครมันบ่นไอ้อย่างวะ สวัสดี
Hasfine.
พี่สาวเป็นใคร มาโจกเจกัน ด้า
Regina Flora.
จีเจ้าล่ะ อ๋อสามารถซื้อของได้โอ้ ของดีเต็มเลยแต่เงินกูหมดแล้วไงไอ้สัตว์เพราะเงินกูจบ คุ โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน part part หน้ากูไปแล้วน้อง กูพักแล้วบ๊ายบายนี่นั่งแล้วก็ไม่ต้องไปคิดด้วยว่ากูแบบ โคตรเหนื่อยกูได้มาสองสองชั่วโมงกว่าๆรวมแบบนะ แทบจะสามชั่วโมงกว่ากูจะได้เทียบอีกชิ้นที่มากูไปสู้กับไอ้เทียบอสนั่นแบบ สู้กับบอสอะชั่วโมงกว่าเฮ้ยชั่วโมงเดียวไม่ดิหรือว่า เกือบหนึ่งชั่วโมงไอสัตว์ไม่ได้ติดทางแบบ ทาง ไม่ได้ติดแบบทางมาเลยมาค่อนข้างที่จะไวมากกูน่าตายไปได้แบบสามสิบสี่สิบตัวแต่ว่าเออคลิปมัน เออพื้นที่มันเต็มกูเลยทิ้งแม่งเลยแผนแม่งยาวได้ไอ้เกียร์ตัด ตัดไปแล้วบ๊ายบาย